สวัสดีนะครับผมพบกับผมช่องเทศสเปิร์ม channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม raycity Rebirth นะครับ วันนี้เราอยู่ในซีรีส์การฟาร์มชิ้นส่วนเหมือนเดิมนะฮะแนะนำจุดจุดฟาร์มนะฮะ ตัวนี้จะเป็นจุด drop ใบบิงโก้นะฮะคือยองลีจอมพูดนะครับแล้วก็จะเป็น ตัวนี้เนาะตัวนี้แหละใบบิงโก้นะฮะต่อไปก็เป็นชิ้นที่ห้านะฮะไล่จากห้า ขึ้นบนบ้างนะฮะมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่าชิ้นที่ห้าจะเป็นนะครับตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ อ่าชื่อว่าผู้สัมภาษณ์งาน มากด้วยประสบการณ์นะครับ ตัวนี้เนาะ หาไม่ยากนะฮะอ่ะหลังจากนั้นนะฮะผม warp town นะฮะไปชิ้นที่สี่ต่อนะครับ ชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นที่สี่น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 ี่ไง ดูยูนะฮะหลงทางนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับจะ drop เป็นกาเบียนชิ้นที่สี่นะครับ ต่อไปก็ไปชิ้นที่สามต่อนะฮะ ไอ้นี่จะไม่ drop พ่วงเนาะแต่ว่าตัวนี้ drop พ่วงนะฮะตัวนี้จะเป็น ช่วงเวลานะฮะปิกนิกนะฮะ drop เป็นชิ้นที่สามอ่ากาเบียนแล้วก็เป็น เอ เอ็ก นะครับคู่กัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สองกันก่อนนะฮะไปกันต่อเนาะกันต่อ ชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่หนึ่งนะฮะเหลือสองชิ้นนี้ ไม่ไกลนะฮะเดี๋ยวขับไปอีกซอยหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะซอยนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะฮะพนักงานส่งไก่ทอดนะฮะ drop เป็นกาชิ้นที่สองแล้วก็ เอ เอ็ก ชิ้นที่หนึ่งนะฮะพนักงานส่งไก่ทอดนะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นที่สุดท้ายนะคือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ขับมาอีกนิดนึงนะฮะอีกซอยซอยข้างหน้านี่ซอยใหญ่นี่แหละนะฮะ เส้นหลักเลยนะครับ ปึ๊บเลี้ยวเลี้ยวมานิดนึงนะฮะจะไปเจอ เอ็น พี ซี ชื่อว่านะฮะพนักงานขายแซนด์วิชนะครับอันนี้จะ drop เป็นกาชิ้นที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้ไอตัวนี้ จะเลยไปไหนแล้วลูก อ่าตัวนี้ฮะพนักงานขายแซนด์วิชนะฮะตัวนี้ drop เป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับมาดูราคาก่อนนะครับ กาชิ้นที่หนึ่งแปดหมื่นห้าหมื่นนะฮะกาชิ้นที่สองนะฮะหกหมื่นกับหกหมื่นเนาะ อ่ากาชิ้นที่สามนะฮะห้าหมื่นนะครับ ชิ้นที่สี่นะฮะ อ่า เก้าหมื่นนะครับชิ้นที่ห้านะฮะ อ่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะถูกใจให้ด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายนะครับทุกท่านนะฮะ